คุณเคยกลัวการแก่บ้างไหม ไม่ใช่แค่เรื่องริ้วรอยครับ หรือผมหงอก แต่คือการค่อยๆถูกลืม ถูกแทนที่และสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครจำได้เลยว่าคุณเปล่งประกายแค่ไหน นี่คือเรื่องของอลิซาเบธ สปาร์เกิลครับ ดาราดาวรุ่งพุ่งแรง ที่เคยมีชื่ออยู่บน Hollywood Walk of Fame มีรายการออกกำลังกายของตัวเอง มีแฟนคลับล้อมรอบทุกฝีก้าว แต่เมื่ออายุแตะเลข 5 ทุกอย่างก็เริ่มพังครับ งานหาย โฆษณาถูกถอด และเธอเนี่ยกำลังจะถูกทั้งโลกทิ้ง จนวันหนึ่งครับ เธอได้รับข้อเสนอจากสิ่งที่เรียกว่า The Substance ของเหลวสีเขียวลึกลับที่เปลี่ยนเธอให้กลับมาเป็นวัยสาวได้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่หน้าเด็ก แต่คือการสร้างอีกหนึ่งชีวิต อีกหนึ่งตัวตนราคาที่จะต้องจ่าย และ The Substance ไม่ได้แค่คืนความอ่อนเยาว์เท่านั้น แต่มันกลืนกินทุกอย่างที่คุณเคยเป็น ติดตามเรื่องราวสุดหลอนหลุดโลกและพีคขั้นสุดในคลิปนี้กับผมสปอยเองเทพ เพราะบางครั้งความสวยอมตะอาจแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตนไปตลอดกาล ฉากเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นที่ไข่แดงลูกหนึ่งของเหลวสีเขียวครับลึกลับถูกฉีดเข้าไป มันไม่เพียงแค่ซึมเข้าไปในเนื้อไข่ครับแต่มันแบ่งตัวกลายเป็นสำเนาที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ภาพได้ตัดกลับไปยัง Hollywood Walk of Fame เป็นทุกๆอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับชื่อเดียวกันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาในสายลม เหมือนเธอเนี่ยกำลังจะถูกลืมไปทีละนิด อลิซาเบธครับมีรายการแอโรบิกของตัวเองครับ Sparkle It Up ยังคงยิ้ม ยังคงเต้น แต่ข้างในนั้นเนี่ยเธอกำลังสั่น วันหนึ่งครับห้องน้ำหญิงเต็ม เธอจึงเดินเข้าทีวีที่เธอเคยทำงานด้วย เขากำลังจะคุยเรื่องจะปลดเธอ เพียงเพราะเธอเนี่ยอายุครบ 50 ปีแล้ว และในวันต่อมาครับ เธอนั่งกินข้าวกับเขา ไม่มีคำปลอบ ไม่มีคำขอโทษครับ มีเพียงกุ้งที่เขากินอย่างไม่ใส่ใจ และคำว่าคุณหมดประโยชน์แล้ว โดยในระหว่างการขับรถกลับบ้านนั้นครับ เธอเห็นป้ายโฆษณาเก่าของตัวเองครับถูกปลดลงคนดังสนั่นครับ ทุกอย่างดับวูบลง เธอฟื้นขึ้นมาในคลินิก มีพยาบาลคนหนึ่งครับบอกว่าเธอเนี่ยคือผู้ที่เหมาะสมที่สุด และจากนั้นเนี่ยก็แอบสอดแฟลชไดรฟ์ใส่กระเป๋าเสื้อเธอ โดยไม่มีคำอธิบายใดๆ และในขณะเดินออกจากคลินิกครับ ชายคนหนึ่งเนี่ยก็โผล่เข้ามาทัก เขาเนี่ยชื่อว่าเฟร็ด เขาจำเธอได้ตั้งแต่สมัยมัธยม โดยตัวเขาครับได้บอกกับเธอว่าตัวเธอเนี่ยยังเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก แล้วก็ได้ยื่นเบอร์ให้ครับพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูจริงใจ จนเกือบจะน่ากลัว และเมื่อกลับมาถึงบ้านครับอลิซาเบธเนี่ยก็เปิดดูแฟลชไดรฟ์ปริศนาครับ คลิปโฆษณาชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏขึ้น มันพูดถึงสิ่งบางสิ่งครับ บางสิ่งที่เรียกว่า The Substance โดยเสียงในคลิปเนี่ยได้อธิบายอีกว่ามันคือเทคโนโลยีครับที่สามารถพาคุณเนี่ยย้อนวัยได้ ไม่ใช่แค่ดูตอนเด็ก แต่กลายเป็นตัวตนเวอร์ชันที่ดีกว่า อ่อนเยาว์กว่า สวยกว่า และมีชีวิตชีวากว่า ในทุกๆ 7 วันครับ ตัวคุณเองเนี่ยจะได้สลับร่างไปมาระหว่างตัวคุณในอดีตกับตัวคุณในปัจจุบันอย่างไม่มีข้อแม้ ในตอนแรกเนี่ยเธอไม่กล้าเสี่ยงครับ มันฟังดูแปลกจนเกินไป เกินจริงและเกินกว่าจะไว้ใจครับ แต่ในค่ำคืนนั้นเองครับ ความเงียบ ความว่างและความเหงาเนี่ยเริ่มคืบคลานเข้ามาครับ อดีตอันเปล่งประกายเนี่ยก็หวนกลับมาในหัวอีกครั้ง โดยเธอเนี่ยได้โทรไปตามเบอร์ที่ปรากฏขึ้นมาในคลิปครับ ปลายสายเนี่ยไม่ถามอะไรมาก มีแค่เสียงนิ่งๆครับที่บอกให้เธอส่งที่อยู่ แล้วก็เงียบไป โดยในอีกไม่กี่วันต่อมาครับบัตรประจำตัวเนี่ยก็ส่งมาถึงครับ มีที่อยู่แปลกๆออก โดยตัวเธอครับกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีรายการใหม่ เสียงหัวเราะใหม่ และสายตาที่มองเธออย่างหลงไหล แต่พอครบ 7 วันครับ เธอกลับไปเป็นอลิซาเบธอีกครั้ง เงียบ เดียวดายและไร้ความหมาย โดยเธอเนี่ยเดินกลับไปที่ออฟฟิศครับเพื่อเก็บข้าวของที่เหลือไว้ จากชีวิตที่กำลังจะถูกอีกคนหนึ่งขโมยไปทีละนิด และเมื่อซูกลับมาอีกครั้งครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปภายในพริบตา รายการออกกำลังกายของเธอครับถูกเซ็นสัญญาอย่างเต็มเวลา ฮาวิยอมแม้กระทั่งปรับตารางออกอากาศให้ เพื่อรองรับตารางแปลกๆของเธอ โดยซูเนี่ยเริ่มจัดการชีวิตของตัวเองครับ โดยเธอเนี่ยกั้นห้องลับเล็กๆในห้องน้ำไว้ซ่อนร่างของอลิซาเบธในช่วงที่ไม่ได้ใช้งาน เสียงเจาะเสียงทุบเนี่ยทำให้เพื่อนบ้านข้างห้องหงุดหงิดซูเนี่ยพยายามจะกลั้นเอาไว้ครับ แต่สีหน้าของเธอบอกได้ชัดเจนว่าไม่ไหว อลิซาเบธที่อยู่ข้างในเนี่ยรับรู้ได้ เธอเนี่ยเดินออกจากห้อง ไม่อยากเห็นว่าในฉากของ Payback เนี่ยมันเผยอะไรออกมาบ้าง เธอไปที่ห้องน้ำครับค่อยๆดันก้อนเนื้อแปลกๆที่ไหลออกมาจากขา แล้วก็มาโผล่ตรงจากสะดือของเธอ ไม่ใช่เรื่องอื่นครับ มันคือน่องไก่ทั้งชิ้น และในขณะเดียวกันครับซูเนี่ยก็โทรหาเบอร์ของ The Substance เพื่อร้องเรียนเรื่องนิสัยการดื่มและกินที่ไม่หยุดของอลิซาเบธบ่นว่าเธอเนี่ยแทบไม่มีเวลาจะได้ใช้ชีวิตจริงๆ แต่ชีวิตครับก็ไม่เคยที่จะหยุดตามใจใคร มีอยู่วันหนึ่งครับเมื่อซูมาถึงสตูดิโอพบว่ารายการของเธอเนี่ยถูกยกเลิกเทปอย่างกระทันหัน และเมื่อเธอไปหาฮาวิครับเขากลับบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ เธอดังขนาดนี้แล้ว ปีใหม่นี้เราจะให้เธอเป็นพิธีกรรายการพิเศษ ซูเนี่ยรีบยิ้มและยอมรับ แล้วใช้เวลากับร่างของตัวเองต่อนานเกินกว่าที่ควร และเมื่อร่างของเธอกลับคืนสู่อลิซาเบธอีกครั้ง สิ่งที่พบเนี่ยก็คือตัวขาขยับแทบจะไม่ได้ ผิวหนังเหี่ยวย่น ใบหน้าหม่นคล้ำ เหมือนร่างกายเนี่ยกำลังจะตายทั้งเป็นโดยอลิซาเบธครับเริ่มหันมาทำอาหารใช้ตำราอาหารภาษาฝรั่งเศสครับที่ฮาวิเคยยื่นให้พร้อมกับคำพูดเหน็บแนมบางอย่างแล้วซ้ำเล่าเธอเนี่ยนั่งดูอยู่เงียบๆครับในขณะที่ตัวตนหนึ่งเนี่ยกำลังหัวเราะเยาะเธอผ่านจอทีวี เพื่อเอาคืนสิ่งที่อลิซาเบธทำไว้ครับซูเนี่ยเริ่มสกัดของเหลวออกจากร่างกายของเธอในทุกๆวัน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนผ่านไป รอยแผลเนี่ยเริ่มที่จะอักเสบของเหลวสีเขียวสดเนี่ยกลายเป็นสีคล้ำข้น แต่ตัวซูเองครับก็ยังไม่หยุดเธอยังอยากอยู่ในร่างนี้ต่ออีกนิด ครั้งสุดท้ายที่เธอลองฉีดเข้าไปครับของเหลวที่ออกมาเนี่ยเป็นสีดำเน่าเหมือนของตาย เธอเนี่ยโทรหาหมายเลขเดิมครับ เสียงปลายสายเนี่ยบอกอย่างสั้นๆว่าเธอหมดสิทธิ์ใช้ร่างวัยสาวแล้ว ของเหลวจะรีเซ็ตได้ก็ต่อเมื่อเธอกลับไปอยู่ในร่างของอลิซาเบธ ซูเนี่ยไม่มีทางเลือกครับ เธอจึงจำใจกลับไปในร่างเดิม แต่สิ่งที่รอเธออยู่นั้นครับไม่ใช่กระจกไม่ใช่แสงไฟครับแต่คือสัตว์ประหลาดเบธเนี่ยตัดสินใจจบทุกอย่างครับ เธอเนี่ยได้รับของเหลวสีดำของเหลวที่ไม่ได้ทำให้เธอฟื้นครับ แต่มันจะฆ่าสิ่งที่เธอสร้างขึ้น เธอเนี่ยจึงหยิบเข็มฉีดยาครับแทงเข้าไปที่หน้าอกของซู ของเหลวเนี่ยเริ่มเข้าสู่ร่างนั้น แต่ก่อนที่เธอจะกดหมดหลอด มือก็สั่นและหยุดลง ซูเนี่ยลืมตาขึ้นและมองอลิซาเบธที่ยืนอยู่ตรงหน้าครับ ไม่มีคำพูดใด มีแต่ความโกรธแค้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแตกเละไม่มีอะไรเหลือ ซูเนี่ยได้แต่ยืนหอบและเดินออกจากห้องตรงไปยังสถานีโทรทัศน์เตรียมพร้อมสำหรับค่ำคืนที่สุดแสนจะพิเศษ คืนส่งท้ายปีเก่า แต่โชคชะตาครับไม่เคยปล่อยให้ใครรอด ฟันสามซี่ร่วงลงมา เล็บหลุด หูซ้ายลื่นไหลออกจากใบหน้า ร่างของซูเนี่ยเริ่มพังทลายทีละชิ้น เหมือนร่างกายเนี่ยกำลังจะลอกเปลือกของตัวเองจากภายใน เธอเนี่ยได้กลับมาบ้านค้นทุกซอกทุกมุมครับจนเจอของเหลวชนิดพิเศษ Activator Field ครับที่มีไว้ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เธอคิดว่าถ้าใช้มันอีกครั้ง บางทีเนี่ยเธอเนี่ยอาจจะสร้างร่างใหม่ขึ้นมาอีกครั้งได้ เธอจึงฉีดเข้าไปครับ แต่ผลที่ได้ไม่ใช่ความสวยงามครับ ไม่ใช่ความอ่อนไหว ไม่ใช่ชีวิตใหม่ครับ แต่คือมอนสโตรอลิซชูครับ สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยแขนขาเกินจำนวนครับ ฟันแหลมแปะไว้บนใบหน้าที่แท้จริงด้วยเทปใส มันเดินขึ้นเวทีครับ มือสองข้างเนี่ยบิดเบี้ยว หน้าอกซ้อนกันเป็นชั้น ขาที่ลากจากพื้นเหมือนจะหลุดออกได้ทุกเมื่อ และแล้วใบหน้ากระดาษก็ค่อยๆ หลุดออก สิ่งที่อยู่ข้างใต้เนี่ยคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลครับ ตาโตผิดปกติ ริมฝีปากเนี่ยที่ปริแตก ฟันงอกเกินจำนวนครับ และเสียงหอบหายใจที่แทบจะไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เสียงกรีดร้องเนี่ยดังขึ้น เด็กบางคนเนี่ยเริ่มร้องไห้ ผู้ชมเนี่ยตะลึง ฮาวีครับจึงรีบพุ่งเข้ามาคว้าไมโครโฟนฟาดใส่หัวมันเต็มแรง หัวระเบิดกระจายครับ แต่ในไม่กี่วินาที มันก็งอกใหม่ด้วยเสียงกระซิบที่ไม่มีใครเข้าใจ แขนข้างหนึ่งของมันเนี่ยหลุดออก แต่แทนที่จะหยุดครับ มันพ่นเลือดสีแดงเข้มออกมาเหมือนน้ำพุพ่นใส่คนดู กล้องเวทีหนีออกจากตึก ร่างของมันเนี่ยค่อยๆละลายและทรุดตัวกลายเป็นเนื้อเหลวขนาดใหญ่ครับ ในกองนั้นเองมีใบหน้าของอลิซาเบธ เธอเนี่ยค่อยๆผุดขึ้นมาไม่เหลืออะไรนอกจากเนื้อดิบๆและใบหน้า เธอคลานไปตามทางเท้าครับ จุดหมายของเธอเนี่ยก็คือดาวบนทางเดินฮอลลีวูด ดาวที่เคยเป็นของเธอ เธอมองมันเหมือนมองฟ้า จินตนาการว่าแสงวิบวับเนี่ยกำลังโปรยลงมาแล้วเธอก็ยิ้ม รอยยิ้มสุดท้ายของเธอครับ แล้วร่างก็ละลายหายไปกลายเป็นแอล ไม่มีร่องรอย ไม่มีชื่อ ไม่มีเธอ The Substance ครับไม่ใช่เรื่องของความสวยงาม ความสาวหรือความสำเร็จ มันคือเงาสะท้อนของคำถามถึงครับว่า ถ้าเราเนี่ยได้โอกาสย้อนวัยอีกครั้ง เราจะยังเป็นเราอยู่ไหม ในคลิปหน้าครับ คุณจะไปเจอกับความลับอีกด้านของชีวิต ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน เพราะบางทีครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะกลืนเราเป็นจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมสปอยแห่งเทพ แล้วคุณยังกล้ามองเงาในกระจกของตัวเองอยู่หรือเปล่า